สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุธีเอี่ยมแสงนะครับ เป็นตัวแทนชั้นระดับชั้นม สอง ครับ วิชาการงานอาชีพ สี่นะฮะแล้วก็ ชุมนุมสืบสานงานศิลป์นะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตการตัดขวดครับ โคมประดิษฐ์จากขวดรีไซเคิลนะครับ อุปกรณ์ก็มีขวดน้ำครับ ขวดน้ำดื่มที่กินตามบ้านนะครับ เป็นขวดน้ำขวดใสก็ได้นะครับ ขวดขุ่นก็ได้ครับ ขวดน้ำยาล้างจานก็สามารถมาทำได้นะครับ อุปกรณ์ก็มี ขวดใสนะครับ สองเป็นกรรไกรนะครับ สามเป็นคัตเตอร์ครับ สี่หนังยางนะครับ ห้าเป็นลูกโป่งหลากสีนะครับ ลูกโป่งชนิดใดก็ได้นะฮะ แล้วก็หกนะครับ เป็นฝาขวดที่เจาะรูแล้วนะครับ นะขั้นตอนที่หนึ่งเราก็เอาคัตเตอร์ครับ เริ่มตัดจาก ก้นขวดนะครับ ตัดเป็นเส้นความกว้างประมาณครึ่งเซนนะครับ
ตัดให้ยาวประมาณสัก สองถึงสาม นิ้วนะคะ จนได้รอบ
รอบขวด
รอบขวดเลยนะคะอ่าตัวอย่างที่เราตัดเสร็จแล้วที่ลูก
นะครับ ฮะ เป็นอย่างนี้นะครับ ใช้กรรไกรตัดให้เป็น
อ่าเอาเอาเอาลงวางข้างกับพื้นเลยลูก
ใช้กรรไกรตัด
แล้วเราจะใช้กรรไกรตัดต่อใช่ไหมคะ
ครับ จากก้นขวด
จากอ่า
ยันฝาขวดเลยนะครับ
จนมาจรดที่ปากขวดนะคะ
ครับฝา ครับ และ
อ่าเอาเอานิ่งๆให้ดูหน่อยสิลูกอ่าแล้วต่อด้วยอะไรนะคะ
ขั้น ขั้นตอนที่สองครับ ใส่ลูกโป่งนะครับ เป่าให้เต็มเลยนะครับ และใช้หนังยางรัดนะครับ ให้ได้เป็นอย่างนี้นะครับ
หนังยางเราก็จะรอดขึ้นมาจากทางรูที่เราเจาะไว้ที่ฝานะคะ
ฮะลอดขึ้น รูฝาขวดนะครับ ฮะก็มีแบบมาตรฐานนะครับ แล้วก็ เป็นแบบนี้ครับ
นะคะอันนี้อันนี้จากอะไรนะลูกจากขวดขุ่นนะคะ
ที่ ครับ ครับ นี่ขวด
จากขวดน้ำดื่มแบบขุ่นอันนี้ก็จะได้อีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นน้ำยาล้างจานนะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นแบบขวดขุ่นอีกแบบหนึ่ง ใครสนใจจะมาหาน้องสุธีหรือว่าครูพกาทิพย์ก็ได้นะคะ โดยโทรมาที่เบอร์อะไรนะลูก ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ สาม
ครับ
ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สาม นะคะ ที่อะไรลูก โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียน อุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร
มาพบกับน้องเอี่ยวอินดี้ได้นะคะ
ครับ สวัสดี